ความจริงมันถูกเปิด ความจริงมันชัดเจนแล้วนะครับ มีอาการกังวล มีอาการเศร้าใจนะครับ ตอนนี้นะ ความหวัง ความฝันกำลังจะเป็นจริงนะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วมันจะถูกพังทลายลงนะครับ กำลังจะถูกพังทลายลงเพราะอะไรครับ เพราะฝีมือไอ้เข้ทีนี้ ไอ้เข้ตัวนี้ก็โอ้ยตามล่านะครับ พี่น้อง FC นะ ตามล่านะครับ <laughs> เห็นไหมครับ มันเป็นแบบนี้ หนีกรรมหนีเวรไม่พ้นแน่นอน ผมพูดเลย หนีกรรมหนีเวรไม่พ้น เอาดันๆ นะครับนะ 700 ไลค์นะครับ ถ้าใดยังไม่กด เอาดันๆ 800 ไลค์นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นนะ แต่ผลสุดท้ายเห็นไหมครับ เงินทอง เงินทองที่เรี่ยไรอย่างชำนิชำนาญ แล้วไงจะเชื่อเด็กสร้างบ้าน มากกว่าเชื่อสมภาร มากกว่าเชื่ออีหยวกที่สร้างบ้านสดใหม่ มันเป็นแบบนี้ รังสีของบ้านมันบังตา เสริมสร้างศรัทธาให้ผู้คนละเห็นใจ แม้นเรื่องฉิบหาย ไม่ว่าจะเรื่องจัญไร มันจะตามมาอีกมากมาย <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้น ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจัญไร เรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันตามมาติดๆ นะครับ ตอนนี้ทำให้อะไร ครุ่นคิด ทำให้เกิดความเศร้า ความอุกอั่งเอ้าในหัวใจนะครับ ตอนนี้รู้จักไหมครับ ความอุกอั่งเอ้า <laughs> ทำให้เกิดอาการเศร้า คิดอาการคิดหนักทีนี้ นะครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ กำลังจะไปได้สวยนี่ กำลังจะหาหมู แต่มีคนเอาคานมาสอดทีนี้ <laughs> มันก็ฉิบหายแล้วครับ <laughs> กำลังจะได้รถเก๋งสีแดงอยู่ดีๆ ไอ้เข้เอามาเปิดได้ยังไงนะครับ มันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนั้น แล้วทีนี้ทำให้เกิดอะไร ความลับแตกทีนี้ ทำให้เกิดความลับแตกทีนี้ เพราะอะไรครับ ไปเที่ยวประจาน ไปเที่ยวนินทาทีนี้ FC ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เคยช่วยเหลือที่สนับสนุน ความฉิบหาย ความพังทลาย ความหวังพังทลายหายไปในพริบตา ใครจะไม่เศร้า เพราะอะไรก็ไปคุยกับพี่น้องของหนูว่าอะไร ว่าลูกมันจะไปเรียนมหาลัยก็ต้องมีรถเก๋งป้ายแดงนะครับ นี่นะคะ พี่น้องของหนูค่ะ ถ้าไม่มีรถนะคะนะ คงไปเรียนไม่ได้หรอกค่ะนะ ถ้ามีรถนะคะ ไม่อยากให้เขานอนหอค่ะ อยากให้กลับมานอนกับแม่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะซื้อรถเก๋งให้เอง โอ้ย ขอบคุณมากครับพี่น้องของหนู ไม่งั้นไม่ขึ้นหัวข้อหรอกครับ แต่ไม่มีความจริงใจกับใครเลย มีแต่การหลอกการลวงนะครับ ความหลอกลวงนะครับ พี่น้อง FC โดยไม่มีความจริงใจ คุณคิดแต่เอาอย่างเดียว คิดแต่ได้อย่างเดียว คุณไม่สนหรอกนะครับ ไม่สนหรอกครับ นี่คือจบแล้ว ฝันจะเป็นจริงไหม นี่เก๋งสีแดง พวกเรารอดู โอ้ ไม่น่าหรอก ไม่น่าหรอก ผมเห็นแล้วครับ นี่แหละครับ การที่พูดว่าอะไรครับ เห็นหีเสียควายไว้ท่านี่ เห็นไหมครับ การทำโรงลานยางก็เหมือนกัน เห็นไหม ออกมาพูด เป็นยังไงนี่ ทำได้ไหม เงินคนอื่นครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย มึงไม่ได้ฝันหรอก มึงไม่ได้ฝันหรอก มันเป็นความจริง เรื่องรถเก๋งนี่น่ะ มันมีคนซื้อให้ ไม่งั้นไม่กูลีกูจอไปเรียนขับรถหรอกครับ ไม่กูลีกูจอไปทำใบอนุญาตขับขี่หรอก นะครับ กูรู้แล้ว กูคิดแล้วว่า โอ้ เด็กประมาณแค่นี้วะ กำลังจะจบ ม.6 ยังไม่จบเลยในนิทานนี่ แต่มึงรีบเจ้นไปแล้ว รีบวิ่งไปครับพี่น้อง FC นี่แหละครับ เราต้องตีโจทย์ให้แตก เราต้องคิดว่าความคิดของมันเนี่ยกำลังจะไปแนวทางไหน จะทำอะไร FC เขาจะซื้ออะไรให้ เห็นไหมครับ ไม่มีทางหรอกครับ ถ้ามีคนซื้อให้ ไม่รีบไปเรียนขนาดนั้น ถ้าจะมันซื้อให้เองนี่นะ มันจะรอให้ลูกมันจบก่อน มันจะไม่ซื้อแน่นอน แต่อันนี้มีคนรับปากรับคำมาพูด ว่าจะซื้อรถให้ เงินที่ไปเรียนเขาก็ออกให้ด้วย กูรู้ข่าวมาแล้ว มี FC พี่น้องของหนูเป็นคนออกให้ 20,000 นี่ไงครับพี่น้อง FC ให้ไปเรียน เป็นคอร์สใช่ไหม กี่วันกี่วันใช่ไหม นะครับ โรงเรียนสอนขับรถในนิทานเรื่องนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนซื้อให้จะรีบไปเรียนทำไม มันไม่พาไปแน่นอน แค่ขับรถมันหันให้ก็ได้ แต่อะไรครับ มันมีคนออกให้ทีนี้ ว้าย มันก็ไปแหละครับพี่น้อง มันก็ไปแหละทีนี้ เห็นไหม นะครับ นี่แหละครับ เวรกรรมทำงาน ทำยังไงก็ได้แบบนั้นแหละครับ การไปหลอกไปลวงไปต้มไปตุ๋นเขาทีนี้ คิดว่าอะไรครับ ความลับมันไม่มีในโลก เป็นยังไงทีนี้ ทุกข์เศร้าใจแล้วนี่ เสียดายนี่ รถเก๋งหายไปในพริบตา ว้าว ตายแล้วครับชีวิต <laughs> ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะเอ่ยเลยทีนี้ ไปนินทาลับหลังเขา โอ้ ซ้ำๆ เลย นะครับ และอีนอของหนูทีนี้เป็นคนหรือเป็นควาย ก็ควรจะถามแค่นั้นแหละครับ อยากถามแค่นั้น แล้วเป็นคนเอาดันๆ 800 ไลค์ เป็นคนหรือเป็นควาย มึงกินขี้หรือกินข้าว เป็นหมาหรือเป็นคนแค่นั้นแหละครับ ถ้าเป็นหมาก็ให้มันหลายๆ เป็นล้านพู้น โอนให้มันหลายๆ หน่อยโพด มันจะชนะผู้อื่น <laughs> มันจะชนะผู้อื่นนะ มันยังดัง เข้าใจบ่ มันจะได้เป็นคนใกล้ชิด ว่าให้มันเป็นล้านเนี่ย ผมว่ามื้อละ 80 เทื่อก็ได้ โอ้ย พี่นอของหนูทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่ง ไม่มีคนไหนเท่ากับพี่นอของหนูแล้วค่ะ ที่ช่วยหนูมาตลอด มันเว้ามื้อละแปดไลค์ก็ได้ เอาลองเถอะแม่ บ่เชื่อนี่ <laughs> นะครับ ใช่ๆ ถูก มันสิบ่ถืกจั่งใดครับ ผมอ่านมาหมดแล้ว บ่ถืกเท่าเลขกว่าน่ะ บัดเลขแม่บ่ถืกจักเทื่อครับ ผมบอกข้อยอ่านบ่ถืกปัด แม่นของข้อยมับเลย เห็นบอกข้อยเว้ามื้อคืนนี่นะ สันมันบ่แถมันก็สิออกมาขอโทษ ก็แม่นของข้อยมับ มื้อคืนนี่เห็นบ่ มันสิต้องออกมาดิ้นไง เห็นไหมครับ มันเป็นอะไรครับ ตัวเงินตัวทองของมันไง เป็นบ่อเงินบ่อทองของมัน นะครับ โอ้ ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งแล้วครับ ก็ย่องเอาแล้วครับ อีห่าน่ะก็นอแต่สั้นปั๊บปั๊บเอาแล้วบัดนี้ อันตายย้อนคำย่องบัดนี้ นะ